เขาคือปีศาจที่คลั่งแค้น กระหายสงครามต้องการฆ่าล้างบางศัตรูไม่ว่าผู้ใดที่ยืนต่อหน้าเขาจะต้องโดนเผาไหม้โดยกระบองไฟโลกันปีศาจคลั่งแค้นความแค้นของเขาเกิดมาจากแม่พามันไปตัดไข่ ทำไมไอ้พวกมนุษย์จะต้องเอาแมวไปตัดไข่ด้วยไข่ข้าผิดอะไร อ๋อผมก็สงสัยมาตั้งนานแล้วไอ้ที่ห้อยๆอยู่นี่คืออะไรไข่แมวบาล็อก หมอตัดไข่มันเสร็จแล้วหมอก็แบบเอามาห้อยไว้ข้าแค้นมนุษย์เหลือเกินทำไมพวกมึงไม่ตัดไข่ตัวเองวะมาตัดไข่ฉันทำไม ไม่เป็นไรนะครับพี่บาล็อกหนูเข้าใจพี่ค่ะ และในวันนี้เองวันที่มีคนเข้าใจบาล็อก ก็เป็นวันสุดท้ายของการมีตัวตนอยู่ของปีศาจคลั่งแค้นเมื่อมีคนมาเข้าใจความรักก็บังเกิด เกิดเป็นปีศาจคลั่งรัก จบสิ้นแล้วความแค้นจากนี้ไปมันคือยุคสมัยของคนคลั่งรัก ปีศาจหัวแถวคลั่งรักเขาพร้อมจะมอบหัวใจให้กับน้องเนเนโกะผู้เปรียบเสมือนเทพธิดาที่คอยนำพาหัวใจเขาให้มีความสุขและน้องเนเนโกะยังเป็นคนที่เข้าใจเขา
ถึงแม้ว่าบาล็อกจะโดนตัดไข่
แต่ก็มิอาจตัดใจไปจากน้องเนเนโกะได้ หนูเข้าใจพี่ค่ะเพราะหนูก็เคยโดนตัดไข่มาเหมือนกัน เอาละครับสวัสดีทุกคนที่มีไข่กันด้วยนะสำหรับใครที่ไม่มีไข่ไม่ต้องเสียใจไปนะผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ทุกคนจะเจอไข่ที่เป็นของตัวเอง วันนี้เราอยู่กับปีศาจปลายแถวข้างรักอันนี้จะเป็นร่างหนึ่งส่วนอันนี้จะเป็นปีศาจหัวแถวข้างรักจากปลายแถวกลายเป็นหัวแถวมี target เหมือนกันเลยก็คือสีแดงลอยดำโลหะเทพเอเลี่ยนซอมบี้ซากอากุจะมีความสามารถเลยก็คือมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีเป้าหมายแล้วจะทำให้เป้าหมายอ่อนแอลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ freeze เป้าหมายมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ slow เป้าหมายและก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ knockback ศัตรูบาราชายที่มีแต่ความ toxic เพราะเมื่อคุณรักกับเขาแล้วความรักของเขานั้นจะทำให้คุณอ่อนแอเสียเวลาชีวิตทำอะไรก็ติดขัดเชื่องช้าชีวิตเหมือนถอยหลังกลับไปไม่มีวันได้ก้าวหน้าและต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพราะเขาไม่ค่อยจะสนใจคุณสำหรับบาล็อกร่างปกติถ้าเกิดว่าเลเวลห้าสิบเท่ากันนะจะมีเลือดเท่ากันคือ หนึ่งแสน ห้าพัน แต่ว่า damage จะไม่เท่ากันละ บาล็อกร่างปกติเนี่ยจะมี damage หนึ่งแสน แต่ว่าร่างคลั่งรักจะมี damage หกหมื่น ส่วน stat อื่นๆเนี่ยไม่ค่อยต่างกันเว้ยแต่ว่าร่างคลั่งรักจะยังไม่มี talent จะเห็นว่าบาล็อกล่างคลั่งรักจะราคา สามพัน ซึ่งจะแพงกว่าบาล็อกล่างปกติเว้ยเพราะว่าบาล็อกล่างปกตินั้นมันมี talent ไงแต่ว่า cooldown เนี่ยเท่ากันแต่ว่าบาล็อกล่างไฟเนี่ยเวลาที่แบบ skill เสริมแกร่งมันติดนะมันจะตีแบบประมาณ สองถึงสาม แสนได้อะถือว่าแรงมากคือ damage ต่างจากร่างคลั่งรักเยอะเลยร่างคลั่งรักคือแค่ หกหมื่น เว้ยแต่ว่าร่างคลั่งรักมันจะได้เรื่อง ซี ซี เออแต่ละตัวก็มีข้อดีที่แตกต่างกันไปถ้าร่างคลั่งรักมีร่างแบบ two form อ่ะผมว่าน่าจะโหดกว่านี้ อ่ะเอ้า งานงอก งอกเทพกาโอ แล้วก็บาฮามุตเจมิตามะนีโอหนึ่งรอบประมาณนี้แล้วก็บาล็อกโอเคอย่างสวยนะจังหวะนี้บาฮามุตตบเป็นคลื่นระเบิดไปแล้วก็บาล็อกคลั่งรักมาบาล็อกแกจะคลั่งรักใครก็ได้แต่ว่าอย่ามาคลั่งรักเจมิตามะนะนีโอไปหนึ่งรอบ damage หกหมื่นก็ damage พอๆกับแคนแคนน่ะแต่ว่าดีตรงที่แบบซีซีเขาเยอะดีถึงแม้ว่าโอกาสการจะติดจะน้อยก็ตามทีโอกาสติดก็คือแบบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็มีหลาย skill ให้เลือกติดในรอบนี้เอาบาล็อกอสูรไฟโลกันออกไปเรียบร้อยเพื่อที่ตัวผมนั้นจะได้แสดงความคลั่งรักที่มีของผมให้กับทุกคนดูได้อย่างชัดเจนกาลิกาลิกาลิโอ้โหนุดน้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยนะจะรักคนอื่นเป็นเฮ้ยตัวฉันน่ะเป็นผู้ชายที่เกิดมาจากความรักเอ้าแต่พ่อแม่มึงบอกว่าเก็บมึงมาจากถังขยะนะนุช ไม่ ไม่จริงด่านนี้จะเจอศัตรูที่แบบตึงเล็กน้อยห้ามไปตีบ้านเขาถ้าตีบ้านเขาเขาจะแบบระเบิดตัวเถื่อนมาบาล็อกค่ะ ได้ปล่อยไหมบาล็อกคลั่งรัก โอเคดีนะคือแบบมีแมวสลามช่วยชีวิตตอนนี้เป่าตุงเลเวลสี่รอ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 ดูการเงินดีๆแล้วดูสิบ้าดาด้วยพลังแห่งความรักทำให้โลกหยุดหมุนรอโฟโน บาล็อกใจเย็นๆนะเว้ยเฮ้ยบาล็อก โอเคปล่อยโฟโนมาเรียบร้อยนะจังหวะนี้กอริลล่าที่ว่าตึงๆน่ะจะต้องเจอความรักกอริลล่าไม่รู้จักความรักกอริลล่ารู้จักแต่กล้วยส่งกล้วยมาและกอริลล่าจะดูดกล้วยบวบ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  เออกอริลล่าแกดูดกล้วยเหรอวะ ทำไมแกไม่งับกล้วยไปดูดอร่อยกว่านุชลองดูเออไม่เอา <laughs> ไม่เอากูไม่ลองโอ้นุชลองดูก่อนกล้วยอ่ะอร่อยมีวิตามินโอเคจังหวะนี้ได้ตีบ้านเขาแล้วเว้ยพอใส่โฟโนมาปุ๊บง่ายขึ้นเยอะเลยด่านนี้จะเจอเอเลี่ยนลิ้นยาวซึ่งเอเลี่ยนตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถ warp ศัตรูทิ้งไปได้เว้ย เอาแหละบอกเลยว่าฝั่งผมน่ะจะปล่อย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  ปล่อยพี่บาล็อกข้างรักมาก่อนเลยเพราะว่าพี่บาล็อกข้างรักนั้นจะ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 ได้ตีไหมวะเนี่ยพี่บาล็อกข้างรักโดน warp ทิ้งไปนะโดน warp ทิ้งอีกแล้วไม่เป็นไรนะโกเนโกจังหวะนี้บอกเลยมี skill อะไรบ้างว่าลืมไปหมดแล้ว critical ไปอย่างเชียวโอ้โหขนาดฮิปโปสีหม่นที่ว่ากันว่าเลือดเยอะนะเว้ยเจอน้องโกเนโกะแก้ทางเข้าไปเสียอย่างเดียวคือน้องโกเนโกะเนี่ย cooldown นานไปหน่อยปล่อยแมวกระดองไปสำหรับในด่านนี้เนี่ยจะเจอตัวซอมบี้เยอะมากๆดังนั้นผมก็เลยเอาแมวเจ้าหญิงมาเพราะว่าแมวเจ้าหญิงเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเว้ยเจ้าหญิงจ๋าราคา สี่พันห้าร้อย บอกเลยใส่มาทำมะเขืออะไรก็ไม่รู้ ใส่มาแม่งก็ไม่ได้ปล่อยถึงได้ปล่อยก็แพ้ปล่อยแคทลี่ไปก่อนโอเคแล้วก็ตามมาด้วยเจมิตามะ สรุปเลยเจ้าหญิงไม่มีประโยชน์ไม่สิประโยชน์ของเจ้าหญิงกำลังจะมาแล้วนิดเดียวเร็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 วสี่พันห้าร้อยเจ้าหญิงจ๋าอามกดคืนชีพมาเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยแมวเจ้าหญิงมาบ้านะด่านหิมะตกแบบนี้มันช่างเข้ากับเจ้าหญิงเหลือเกินและก็มาเลยบาล็อกข้างรักด้วยความรักที่มีบอกเลยบาล็อกเนี่ยจะต้องแบบตบศัตรูกระจุยกระจายนี่ไงแล้ว freeze ซอมบี้ไปเลยอย่างเถื่อนอย่างตึงแต่ว่าบาล็อกนั้นตบแบบซิงเกิลรอบนี้ส่ง sniper มาก่อน แล้วก็ใจเย็นๆ จะเย็นไหวหรือเปล่าส่งไซเบอร์แคทมา จะไหวไหมแล้วก็ท่านนกกระเรียนสง่างามจากนั้นก็เปิด ซี พี ยู ได้อ่ะมาดูกันว่าแผนรับตีนโดยที่แบบมีท่านนกกระเรียนสง่างามเนี่ย จะเถื่อนแค่ไหนนะซึ่งสังเกตที่ตัวผีเสื้อได้เลยไอ้ผีเสื้อตัวเนี้ยมันจะโดนแบบ freeze นั่นไงแล้วทั้ง freeze ทั้ง knockback พอมีคนแทงให้ปุ๊บท่านนกกระเรียนก็ถือว่าเถื่อนขึ้นเยอะเลย
โอ้โห โดน damage เยอะกระจุยกระจายเลยกะปิปลาร้าสู้ไม่ได้
ใช่แล้วแกจะมาสู้ฉันได้อย่างไรไอ้เจ้ากะปิปลาร้าและอย่างเถื่อนนะโอ้ตัว floating คือแบบทำอะไรผมไม่ได้เลยไม่ได้สาบผมหรอกท่านนกกระเรียนคือแบบยืนระยะไกลมาก ยืนระยะพอๆกับไซเบอร์แคทเลยอะลองใช้แผนเดิมอีกรอบหนึ่ง ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่า เออไม่นะไม่นะโอเคสวยแล้วก็รอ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  รอ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย มาเรียบร้อยแล้วก็เปิด ซี พี ยู ได้จังหวะนี้บอกเลยฝั่งผมนั้นจะต้องพังงาดแล้วดูดิระยะตีของท่านนกกระเรียนอ่ะคือไกลมากแล้วมึงจะไปยืนข้างหน้าทำไมเดินมาก็ไวบ้าบอหรือเปล่า โอเคท่านนกกระเรียนจังหวะนี้นะยืนระยะได้โคตรดีชาร์จพลังมาจังหวะนี้แล้วต่อยโอเคสวยบันบันถึงกระโดน freeze นะเพราะว่าท่านนกกระเรียนนั้นจะชนะทางตัว floating แล้วก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วอีกทีหนึ่งไหมปั๊บเริ่มชอบแล้วว่าท่านนกกระเรียนเนี่ย จะต้องมีคนแทงนะเอ๊ะ ระยะมันก็แบบไม่ได้ใกล้เคียงกับไซเบอร์แคทเลย อ่ะนี่ระยะใกล้เคียงกันแล้วไม่ท่านนกกระเรียนท่านนกกระเรียนสง่างามของผมนั้นตายไปแล้วหนึ่งตัวใส่บาล็อกมาน่าจะชนะทางไปแล้วเนี่ยเหมือนแผนนี้มันเป็นแผนยื้อจะเหมาะในการแบบสู้กับบอสที่แบบเลือดเยอะๆ damage หนักๆมาเดียวๆอะไรประมาณเนี้ยเออ ท่านนกกระเรียนอาจจะแบบมีประโยชน์ในตอนนั้นเว้ยมันจะเป็นแมวประเภทเดียวกับ Cyber Cat Sniper ประมาณเนี้ยใช้ในการเล่นแผนรับตีนเว้ยชาร์จพลังปั๊บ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  รวบรวมพลังแล้วต่อยโคตรชอบ เวฟแม่งโคตรไก่ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ